ช่วง เก็บมาคุยคุ้ยมาเล่า
ช่วงเก็บมาคุยคุ้ยมาเล่านำผู้ชมผู้ฟังติดตามความสำเร็จของกลุ่มประมงพื้นบ้านอนุรักษ์บ้านบางจันอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาซึ่งคว้ารางวัลชนะเลิศออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นปี 2566 ซึ่งเป็นความร่วมมือของออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตองค์การบริหารส่วนตำบลหล่อยูงกลุ่มประมงพื้นบ้านอนุรักษ์บ้านบางจันตำบลหล่อยูงร่วมสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่จากหอยพงประกอบด้วยหอยพงสามรสข้าวเกรียบหอยพงและปุ๋ยเปลือกหอยพงส่งประกวดออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นฝ่าสนามกว่า300ทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทั่วประเทศณสำนักงานใหญ่ธนาคารออมสินกรุงเทพมหานครประกวด12ทีมรอบชิงชนะเลิศผลปรากฏว่าทีมเดอะหอยกลุ่มประมงพื้นบ้านอนุรักษ์บ้านบางจันคว้ารางวัลชนะเลิศมาครองพร้อมรับเงินรางวัล 50,000 บาทไปติดตามการเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการร่วมกับกลุ่มแม่บ้านของอบต.หล่อยูงโดยนายกุศลธนังผลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหล่อยูงอำเภอตะกั่วทุ่งกันครับ
ผมกุศลธนังผลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหล่อยูงนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่หมู่บ้านบางจันนะครับหมู่ 7ตำบลหล่อยูงนะครับอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะครับด้านหลังเรานะครับก็อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดภูเก็ตนะครับตรงพื้นที่วันนี้นะครับก็จะแนะนำผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับจะเป็นสินค้านะครับเป็นวัตถุดิบของชาวบ้านนะครับเราเรียกว่าหอยพงนะครับหอยพงแปรรูปเนี่ยครับส่วนมากจะอยู่ตามริมชายฝั่งทะเลตามแถบบ้านเราอยู่ระหว่างภูเก็ตนะครับตรงนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับหอยพงมีมากในพื้นที่แต่ขายได้ราคาต่ำนะครับเราจึงเริ่มโครงการกับชาวบ้านในชุมชนนะครับอยากที่จะแปรรูปผลิตภัณฑ์หอยพงเพื่อเพิ่มมูลค่าขึ้นนะครับจึงได้ร่วมมือกับราชภัฏนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตและธนาคารออมสินนะครับทำโครงการขึ้นมานะครับเพื่อที่จะแปรรูปหอยพงมาเป็นข้าวเกรียบนะครับข้าวเกรียบหอยพงแล้วก็เป็นหอยพงสามรสนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับกลุ่มแม่บ้านชาวบางจันนะครับก็ได้แปรรูปผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วก็นำ ไปประกวดโครงการยุวพัฒน์ออมสินนะครับซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศและระดับประเทศมาในปัจจุบันนะครับ หอยพงนะครับจะเป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งนะครับถึงความสมบูรณ์ในพื้นที่นะครับแต่พื้นที่บางจันที่อยู่ด้านหลังบริเวณ ริมจังหวัดภูเก็ตกับพังงาตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ป่าชายเลนที่มีความสมบูรณ์เขาเรียกว่าโหนหอยพงซึ่งหอยพงจะมีมากบริเวณนี้หอยพงอย่างที่บอกว่าเป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ป่าชายเลนนะครับหรือสัตว์น้ำธรรมชาติซึ่งเรารู้อยู่เลยว่าพื้นที่พังงาของเรายังสมบูรณ์ในด้านนี้มากๆและมีวัตถุดิบจำนวนมากนะครับซึ่ง สิ่งสำคัญอยากยกระดับ อยากยกระดับสินค้าของชุมชนนะครับเกษตรมูลค่าสูงให้กับชาวบ้านนะครับ อบต.หล่อยูงนะครับได้เข้าร่วมกับกลุ่มแม่บ้านบ้านบางจันนะครับโดยผ่าน ไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆของบ้านมั่นคงนะครับหรือว่าโครงการอาชีพของตำบลหล่อยูงเองนะครับเพื่อพัฒนาสินค้าต่างๆภายในตำบลนะครับของบางจันเราแปรรูปหลายหลายอย่างนะครับเช่นผลิตภัณฑ์แปรรูปของกลุ่มแปรรูปทางทะเลนะครับตอนนี้เราแบ่งกลุ่มวิสาหกิจนะครับก็คือเป็นประมงพื้นบ้านนะครับกลุ่มผู้ชายนะครับไปหาวัตถุดิบกลุ่มแม่บ้านนะครับตั้งวิสาหกิจแปรรูปนะครับผู้ชายหาแม่บ้านแปรรูปแล้วก็วัยรุ่นขายนะครับตอนนี้ก็คือจะตั้งกลุ่มวิสาหกิจทั้งหมด3กลุ่มในชุมชนนะครับซึ่งอบต.ก็สนับสนุนในด้านของกิจกรรมต่างๆมาตลอดนะครับ หอยพงเนี่ยนะครับเรามาแปรรูปเนี่ยตัวเนื้อหอยเนี่ยเรามาแปรรูปเป็นข้าวเกรียบนะครับซึ่งผสมกับฟักทองนะครับส่วนตัวหอยพงสามรสก็ใช้ตัวหอยพงกับสมุนไพรในพื้นที่นะครับได้มาแปรรูปส่วนเปลือกเนี่ยเราไม่ได้ทิ้งนะครับเปลือกนี้นำมาบดนะครับแล้วก็ทำมาเป็น ปุ๋ยนะครับซึ่งเราได้ทดลองใช้งานแล้วในพื้นที่นะครับในแปลงผักเหมียงของชาวบ้านซึ่งตำบลหล่อยูงของเราจะมีแปลงผักปลอดสารพิษนะครับซึ่งไปขายในโครงการชาติรอบนะครับที่ภูเก็ตเราได้ไปทดลองกับแปลงผักนะครับโดยใช้ปุ๋ยเปลือกหอยนะครับไปผสมแล้วก็พืชผักออกมานะครับใบนี้จะออกมางามกว่าปกติครับ ซึ่งเราจะใช้ทุกส่วนของหอยพงนะครับไม่ได้เหลือทิ้งออกมาเป็นสิ่งที่เหลือทิ้งเลยนะครับใช้ครบทุกส่วนนี้นะครับช่องทางการจัดจำหน่ายของเรานะครับก็ทั้งออนไลน์นะครับตลาดออนไลน์แล้วก็ตลาดฝากขายสินค้านะครับตอนนี้ทางตำบลอบต.หล่อยูงกำลัง ทำเป็นแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจตะกร้าปีใหม่นะครับซึ่งรวมสินค้าของทั้งหมดภายในตำบลหล่อยูงของเรานะครับเพื่อวางจัดจำหน่ายให้กับหน่วยงานต่างๆนะครับเป็นสินค้าของฝากในวันปีใหม่นะครับแล้วก็ตลาดออนไลน์นะครับตอนนี้เราไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะครับออนไลน์นะครับ Facebook ในเพจต่างๆเนี่ยครับตอนนี้เราร่วมกับน้องๆมหาวิทยาลัยนะครับทำคลิปทำคอนเทนต์ต่างๆเพื่อขายนะครับในสินค้าของเรานะครับส่วนทางอบต.นะครับเราก็จัดบูธออกบูธแสดงสินค้าร่วมกับหน่วยงานต่างๆเช่นพาณิชย์จังหวัดนะครับกรมการค้าภายในนะครับจังหวัดหรือว่า มหาวิทยาลัยนะครับเราก็ออกบูธอยู่ตลอดแล้วก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านได้ทดลองออกไปขายจริงนะครับแล้วก็ทดลองทำคอนเทนต์ต่างๆเพื่อโปรโมทในตัวสินค้าครับ
ได้ฟังการทำงานร่วมกับกลุ่มแม่บ้านโดยนายกุศลธนังผลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหล่อยูงอำเภอตะกั่วทุ่งกันแล้วช่วงนี้ติดตามตัวแทนกลุ่มแม่บ้านกันบ้างโดยคุณอังคณีมิ่งพิจารณ์ประธานกลุ่มแม่บ้านประมงพื้นบ้านอนุรักษ์บ้านบางจันที่ได้ให้รายละเอียดจุดเริ่มต้นของการเข้าร่วมโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นปี 2566 และได้อธิบายถึงขั้นตอนการแปรรูปหอยพงให้ได้รับทราบกันครับ สวัสดีแนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอังคณีมิ่งพิจารณ์เป็นประธานกลุ่มแม่บ้านประมงพื้นบ้านอนุรักษ์บ้านบางจันค่ะ ก็มีการจัดตั้งกลุ่ม ก็เห็นว่าหอยพงบ้านบางจันอ่ะมันล้นมันราคาถูก และไม่มีใครนำผลิตผลมาแปรรูปทีเลยก็มีทางกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ทีมคณะอาจารย์นักศึกษามาร่วมมือมาผลักดันมา นำผลิตผลแปรรูปอะค่ะ เป็นหอยพง แล้วก็มีการลงไปในพื้นที่ไปเอาหอยพงมา นำเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปหอยพงค่ะ หอยพงมาเพิ่มมูลค่าเพิ่มมาแปรรูป สร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ แล้วก็มีการต่อยอด จากราคาเดิมกระป๋องละ 5 บาท แล้วมี การต่อยอด ให้เป็น รายได้ให้กับชุมชน มีอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ค่ะ ก็จะมี ทีมงานแม่บ้าน 18 คนค่ะ สมาชิก มีทีมผ่าหอย มีทีม ทำผลิตภัณฑ์ มีทีมขาย มีจำหน่าย ส่วนการหาผลิตภัณฑ์มาก็เป็นฝ่ายของ ประมงผู้ชายค่ะ ฝ่ายพ่อบ้าน มีโครงการจากออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ธนาคารออมสินได้มีการสนับสนุนเงินทุนให้นักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตมา ร่วมมาสนับสนุนชุมชน ขับเคลื่อนให้ช่วยพัฒนา ไปต่อยอด ที่มีการแข่งขันเกิดขึ้นนะคะ มีการ present มันก็มีการกดดันมากค่ะ เพราะต่างคนต่างเก่ง เพราะระดับ 12 ทีม ที่ไปแข่งจาก 365 ทีมค่ะ มันเป็นระดับประเทศอะค่ะ ก็กดดันมาก
กดดันแต่ก็ผ่านมาได้
ค่ะ ผ่านมาได้ที่หนึ่งเราก็จะมีหอยพงสามรส ข้าวเกรียบแปรรูป พร้อมทาน และมีเปลือกหอยพงเป็นปุ๋ยสำหรับปรับหน้าดินค่ะ นี่ก็จะมีช่องทางออนไลน์ค่ะ มีเพจของอบต.ด้วยค่ะ ที่สนับสนุนชุมชนบ้านบางจันค่ะ แล้ว มีการไปออกบูธจัดบูธมีงาน ที่ติดต่อมาก็มีพังงาเกษตรแฟร์ด้วยค่ะ นำน้ำมะขามเปียกใส่ลงไปในค่ะ นำน้ำตาลปี๊บใส่ลงมาด้วยค่ะ ค่ะ จ้ะ ต่อไป เคี่ยวน้ำตาลปี๊บกับน้ำมะขามให้เข้ากันก่อนค่ะ ค่ะ เสร็จปุ๊บก็จะนำ พริกป่นและเกลือใส่ลงไปค่ะ เอาให้หมดเลย มาใส่นวล
อ๋อต้องให้มันหวดก่อน
ให้มันหวดก่อน
ดีกันแล้วค่ะ เบรก ไปอะไรจ๊ะ อ๋อได้ได้ค่ะเอาเลยเอาเลย
มะขามเปียกด้วยค่ะ แล้วก็เคี่ยวจนนวดค่ะ
จะยิบได้ถึงจะเล่นเหมือนกันจริง
ค่ะ มันก็ ถ้ามันงวดแล้วค่ะฟองอากาศข้างมันจะเป็นฟองใหญ่ถ้ามันยังไม่งวดก็ฟองมันเล็กๆค่ะ พอผสม น้ำตาลปี๊บกับน้ำมะขาม จนละลายหมดแล้วก็ใส่พริกป่นไปเลยค่ะ เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ จะ ส่วนผสมทั้งหมดจะเป็นการชั่งตวงวัดหมดเลยค่ะ มัน เป็นสูตรของทางมหาลัยเขาเตรียมเขาแปรรูปมาให้เขาคิดมาให้ค่ะ ค่ะ เคี่ยวจนหวดเลยค่ะ เปิดไฟเลยอะไรบ้าง
ไอแกนเลย ไอแกนเลย
ต่อไปพอเห็น
บอกกัน
น้ำส่วนผสมมันงวดแล้ว ก็
แต่ มันมาบอกด้วยเดียวตัวว่าอีใส่อะไร
จะที่ใส่ จะใส่ของเลยค่ะ
อันนี้อะคะ
ก็จะนำหอยพง
เดี๋ยวตั้งก่อนตั้งก่อน
ค่ะ
ตั้ง
หอยพงค่ะ ส่วนผสมตัวหลักเลยค่ะ มีมะม่วงหิมพานต์
ช้าช้าช้า
มีใบมะกรูดค่ะ มีกระเทียมทอดแล้วค่ะ แล้วมีตะไคร้ค่ะ
หยุดก่อนหยุดก่อน
ค่ะ
นะคะ
สักเลย
โอเคพูดต่อเลย
ค่ะ แล้วก็ เรามาผสมรวมกันค่ะ มาคลุกมาเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ ค่ะ แล้วพอมันงวดแล้ว
ช้าๆนะคะ
ค่ะ แล้วนำส่วนผสมทั้งหมดเทลงในกระทะเลยค่ะ ค่ะ ค่ะใส่จนหมดเลยค่ะ เบาแก๊สหน่อยค่ะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้วก็ให้น้ำมันแห้งเลยค่ะเกาะตัว หอยเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะนี่คือขั้นตอนการทำหอยพงสามรสค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ได้เลย นักไหม เทช้าๆ ช้าๆจ้ะ
สำหรับผู้สนใจผลิตภัณฑ์หอยพงแปรรูปของกลุ่มแม่บ้านประมงพื้นบ้านอนุรักษ์บ้านบางจันสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0807454173 และ Facebook Page กลุ่มประมงพื้นบ้านอนุรักษ์บ้านบางจัน วันนี้ปิดท้ายช่วงเก็บมาคุยคุ้ยมาเล่าด้วยการร้องเพลงรองแงงของกลุ่มแม่บ้านประมงพื้นบ้านอนุรักษ์บ้านบางจันที่มีเนื้อเพลงบ่งบอกถึงการแปรรูปหอยพงซึ่งเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับผลิตภัณฑ์หอยพงแปรรูปและพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
ตอนโยงตอนโยงลงไปนะน้องโยงดอกสอนเล ชุมชนบ้านจันนะของอีเป กาลุยกาเอจังหูแม่ ธรรมชาติร่มรื่นสดชื่นรื่นรมมีใจปลอดเป อาหารการกินจัดว่าดีผัดเผ็ดต้มยำลำอูรา ของเด่นของดีบางจันกินดีนักเรียนนางนา หอยพงตัวจิ๋วเรื่องลือมาชาวประมงออกหานานนานกัน ได้ซื้อหางทันไว้มีให้ให้สูน เรียนรู้พัฒนาเพิ่มพูนสร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อชุมชน